สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรนิชยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะซึ่งเรื่องราวแรกนะคะเกี่ยวกับทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบนโยบายแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบให้กับผู้ว่าในอำเภอผู้กำกับทั่วประเทศนะคะและก็ได้เน้นย้ำว่าเป็นภารกิจที่ยากขอให้ความร่วมมือช่วยกันกำจัดการค้าทาสยุคใหม่นั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้บังคับการตำรวจนครบาลและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดรวมไปถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจทั่วประเทศโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเข้าร่วมในครั้งนี้นะคะโดยทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวมอบนโยบายตอนหนึ่งว่าขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกันในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างจริงจังทั้งกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครั้งนี้นะคะไม่ได้เชิญทุกท่านมากระชับอำนาจให้แต่มาขอแรงจากทุกท่านทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนมาช่วยกันทำให้การค้าทาสในยุคใหม่หมดไปจากประเทศไทยด้วยกันซึ่งพี่น้องเพื่อนร่วมชาติจำนวนมากมีความทุกข์ถูกพรากอิสรภาพในการใช้ชีวิตเพราะมีหนี้สินจองจำพวกเขาอยู่ พวกท่านในฐานะข้าราชการฝ่ายปกครองที่ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขและเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เชื่อมั่นว่าพวกท่านสามารถช่วยพี่น้องประชาชนให้มีอิสรภาพต่อชีวิตสร้างขวัญและกำลังใจให้ได้ซึ่งในฐานะนายกจำเป็นต้องขอพึ่งพาความรู้ความสามารถของพวกท่านช่วยให้พี่น้องประชาชนเป็นอิสระหลุดพ้นพันธนาการจากหนี้นอกระบบรัฐบาลได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติที่พวกเราทุกคนจะต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขปัญหานี้ให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินที่สูงอย่างไม่เป็นธรรม การทวงถามหนี้มีลักษณะคุกคาม ขู่เข็น หรือใช้กำลังประทุษร้าย ส่งผลต่อการใช้ชีวิตและความสงบเรียบร้อยของสังคมนายกรัฐมนตรีได้กล่าวต่อว่าเรื่องนี้ได้แถลงนโยบายที่ทำเนียบรัฐบาลไปแล้วเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2516 ที่ผ่านมา และคณะรัฐมนตรีก็ได้มีคำสั่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ ระหว่างที่ไปครม.สัญจร สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการขับเคลื่อนการประสานงานร่วมกัน เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยครั้งนี้นะคะมีผู้บริหารระดับสูงและผู้นำหน่วยงานที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนทั่วประเทศมารวมกันณที่แห่งนี้ จึงอยากให้ทุกท่านได้รับรู้และทำความเข้าใจที่ตรงกันนะคะว่าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนั้นเป็นวาระสำคัญของชาติจริงๆ นี่ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาเพื่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลของตนเองหรือของหน่วยงานท่าน แต่นี่คือการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนให้สามารถฟื้นกลับมาใช้ชีวิตโดยไม่ต้องหวาดระแวงและมีรอยยิ้มได้โดยทั่วกันค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวถึงกระบวนการเกี่ยวกับการร้องเรียนซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการทั้งหมด ที่ประชาชนจะเข้ามาสัมผัสมาเล่าให้ฟังถึงความเดือดร้อน ครั้งนี้นะคะเราทำต่างจากที่เคยทำมาในอดีต ขอให้บูรณาการช่องทางให้หลากหลาย เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นเลือกเข้าไปใช้ช่องทางที่พวกเขารู้สึกสะดวกปลอดภัย โดยช่องทางแรกนะคะ กระทรวงมหาดไทยได้เปิดให้มีการลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบผ่านศูนย์ดำรงธรรม ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ รวมถึงเบอร์ติดต่อ 1567 ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งจนถึงณขณะนี้นะคะได้มีลูกหนี้ที่มาลงทะเบียนแล้วกว่า 71,000 คน รวมยอดมูลค่าหนี้นอกระบบกว่า 3,500 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีศูนย์ป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบสายด่วน 1599 และประชาชนก็สามารถเข้าไปที่โรงพักใกล้บ้านเพื่อแจ้งเหตุได้ ในส่วนของสำนักนายกรัฐมนตรีมีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์สายด่วน 1111 ที่ประชาชนทั่วไปนั้นสามารถร้องเรียนความเดือดร้อนปัญหาหนี้นอกระบบได้ค่ะ โดยเมื่อรับเรื่องร้องเรียนแล้วนะคะ ข้อมูลของประชาชนนั้นก็จะมีการประสานเชื่อมโยงฐานข้อมูลจากทุกช่องทางเข้ามาด้วยกัน เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน ได้รับการดูแลไม่ให้ตกหล่น และก็ยังเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ไม่มีการบิดเบือนประชาชนที่ลงทะเบียนก็จะได้รับเลข reference number ในทุกๆกรณี เพื่อที่จะตรวจสอบความถูกต้องโดยประชาชนสามารถติดตามความคืบหน้าหรือว่าสถานการณ์การดำเนินการที่ได้ร้องเรียนไว้แบบบนเว็บไซต์ของภาครัฐได้ตลอดเวลา นายกรัฐมนตรีนะคะก็ยังได้เน้นย้ำขอให้ทุกคนนั้นร่วมกันเป็นกระบอกเสียงช่วยกันสื่อสารเชิญชวนให้ประชาชนที่มีความเดือดร้อนเข้ามาลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นการทวงหนี้จากแก๊งหมวกกันน็อกเว็บไซต์ให้กู้ยืมออนไลน์ หรือว่าเจ้าหนี้นอกระบบในรูปแบบอื่นๆทุกการสื่อสารของพวกเขาล้วนเป็นกำลังใจสำคัญที่จะทำให้การแก้ไขหนี้นอกระบบนั้นประสบความสำเร็จค่ะหลังจากที่เรื่องร้องเรียนเข้ามาในระบบแล้วนะคะส่วนกลางก็จะวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจัดประเภทเรื่องที่ร้องเรียนก่อนจะส่งไปในแต่ละพื้นที่ดำเนินการต่อซึ่งก็ถ้าพบว่ามีกรณีที่องค์ประกอบความผิดครบทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่พนักงานอัยการสามารถดำเนินการจับกุมและดำเนินคดีได้ทันทีย้ำว่าถ้าองค์ประกอบความผิดครบนะคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายนั้นกำหนดไว้ไม่ได้มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใดแต่เชื่อว่าในหลายๆครั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ก็ยังพร้อมที่จะประนีประนอมกันได้ก็ขอให้เชิญเข้ามาไกล่เกลี่ยกันให้เข้ามาร่วมกันหาทางออกอย่างสันติวิธีและถูกต้องตามกฎหมายจัดทำเป็นสัญญาประนีประนอมต่อกันตามแบบฟอร์มที่กระทรวงมหาดไทยนั้นได้จัดเตรียมไว้และกำหนดอัตราดอกเบี้ยระยะเวลาและงวดผ่อนชำระที่เหมาะสมกับศักยภาพการชำระหนี้ของลูกหนี้แต่ละรายซึ่งตนเองเชื่อว่าจะเป็นทางออกที่ดีทั้งกับเจ้าหนี้และลูกหนี้อีกด้วยนั่นเองนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะได้กล่าวว่าการดำเนินการทั้งหมดตั้งแต่รับเรื่องรัฐบาลก็จะมีการติดตามผลโดยสำนักนายกรัฐมนตรีจะทำการติดตามเพื่อที่จะดูว่าทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้นั้นสามารถดำเนินการตามข้อตกลงที่ทำไว้ได้หรือไม่หากยังพบปัญหาไม่สามารถดำเนินการตามสัญญาฉบับใหม่ได้ก็จะขอเชิญเจ้าหนี้และลูกหนี้เข้ามาร่วมกันแก้ไขข้อตกลงให้เหมาะสมกันอีกครั้งหรือถ้าในภายหลังพบว่ายังมีการข่มขู่หรือเจ้าหนี้ไม่ยอมปฏิบัติตามสัญญาไกล่เกลี่ยจนเป็นเหตุให้ลูกหนี้เดือดร้อนพนักงานฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องร่วมกันบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปโดยกระบวนการทั้งหมดนี้นะคะไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์ลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ในการใช้สิทธิ์อื่นๆตามกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมอื่นๆแต่ขอย้ำว่าเป็นกระบวนการที่เจ้าหนี้และลูกหนี้ร่วมกันสมัครใจเข้ามาเพื่อหาทางออกร่วมกันโดยรัฐนั้นยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือทั้งในชั้นไกล่เกลี่ยการให้คำแนะนำและการให้ความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินของรัฐเข้าใจดีว่าในหลายครั้งลูกหนี้ตั้งใจที่จะฟื้นฟูศักยภาพแต่ต้องการช่องทางแหล่งเงินอื่นๆนอกเหนือจากเจ้าหนี้ที่กล่าวไป นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่ากระทรวงการคลังและสถาบันการเงินของรัฐจะเข้ามามีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือแก่ลูกหนี้ตามโครงการที่ได้จัดเตรียมไว้ซึ่งขั้นตอนที่กล่าวไปทั้งหมดมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นทาสหนี้นอกระบบขอให้ทุกท่านศึกษาและทำความเข้าใจกระบวนการปฏิบัติงานซึ่งจะเป็นมาตรฐานในการทำงานให้ถ่องแท้ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนตั้งแต่การรับเรื่องการช่วยเหลือการไกล่เกลี่ยการบังคับทางกฎหมายและอื่นๆรวมทั้งขอให้ทั้งเจ้าหน้าที่มหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงการคลังร่วมกันศึกษาในรายละเอียดของกันและกันให้เข้าใจถึงความรับผิดชอบของทุกภาคส่วนเพื่อให้การทำงานไม่ซ้ำซ้อนบูรณาการได้จากทุกฝ่ายนั่นเองค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวต่ออีกว่าหนี้นอกระบบเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนที่อำนาจตามกฎหมายของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่เพียงพอที่จะช่วยในการแก้ไขปัญหาได้อย่างครบวงจรจึงขอให้ทุกท่านทำงานร่วมกันทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองหรือกระทรวงการคลังให้ใช้อำนาจอย่างถูกต้องตามที่ถืออยู่ตามกฎหมายทำให้ประชาชนนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในขณะที่ท่านก็สามารถปฏิบัติราชการได้อย่างสบายใจซึ่งขั้นตอนที่กล่าวไปนั้นเป็นขั้นตอนมาตรฐานที่ตนเองนั้นมั่นใจว่าทุกท่านในที่นี้มีความสามารถที่จะปฏิบัติตามได้อย่างไม่มีปัญหาแต่ในส่วนที่สำคัญและอยากจะลงรายละเอียดให้มากขึ้นนั่นก็คือขั้นตอนที่เข้าใจว่าในทางปฏิบัติมีความท้าทายเป็นอย่างยิ่งได้แก่การไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทซึ่งขั้นตอนนี้เป็นทั้งศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณการคิดดอกเบี้ยหนี้สินและเป็นทั้งสินที่เกี่ยวกับการเจรจาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ปัญหาที่ท่านอาจจะพบคือการที่เจ้าหนี้หรือลูกหนี้ไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยอาจจะต้องออกไปพบปะพูดคุยเชิญชวนซึ่งเป็นมาตรการที่ตนเรียกว่าไม้อ่อนเพื่อที่จะให้พวกเขานั้นสมัครใจเข้ามาสู่กระบวนการและในหลายๆครั้งเจ้าหน้าที่อาจจะต้องเป็นผู้ใช้อำนาจตามกฎหมายในการบังคับซึ่งเป็นไม้แข็งในการนำเจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้นั้นเข้าสู่ระบบนั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนนั้นไม่ยอมแพ้ไม่ท้อถอยไม่หยุดที่จะช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะในกรณีที่พวกเขาไม่ยอมสมัครใจเข้าสู่กระบวนการซึ่งตนเองนั้นขอมุ่งเป้าไปที่กลุ่มเจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้ที่มีพฤติการกระทำผิดกฎหมายสร้างความเดือดร้อนนานาชนิดต้องแก้ปัญหาให้ได้อย่าปล่อยผ่านทุกคนต้องนำความรู้ด้านการทำสัญญาประนีประนอมที่ต้องระบุในรายละเอียดเจ้าหนี้และลูกหนี้ให้ชัดเจนกำหนดมูลหนี้การคิดอัตราดอกเบี้ยการยกเลิกเพิกถอนสัญญาที่ไม่เป็นธรรมและเงื่อนไขอื่นๆในการบังคับคดีหรือสิทธิ์ในทางศาลได้โดยถูกต้องตามกฎหมายขอฝากให้ใช้ศาสตร์และศิลป์อย่างตรงไปตรงมาในการดำเนินงานนี้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าการทำงานเราจะต้องมีเป้าหมายขอประกาศเป้าหมายว่าหนี้นอกระบบจะต้องได้รับการแก้ไขโดยเด็ดขาดทั้งฝ่ายปกครองและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องมีการกำหนดตัวชี้วัดหรือว่า KPI ที่เหมาะสมและกรอบเวลาที่ชัดเจนโดยขอมอบหลักการกว้างๆดังนี้ จะต้องไม่ตั้งเป้าหมายที่ง่ายเกินไปจนไม่สามารถวัดผลอะไรได้และไม่ยากเกินไปจนเป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติงานรู้สึกไม่อยากเริ่มทำงาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติควรจะต้องกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการในการจับกุมเพื่อดำเนินการให้เร็วที่สุดและระยะเวลาการทำสำนวนการสอบสวนทางกระทรวงมหาดไทยฝ่ายปกครองควรกำหนดสัดส่วนในเรื่องที่ต้องเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยและเรื่องที่เจ้าหนี้ลูกหนี้ร่วมกันทำสัญญาประนีประนอมได้สำเร็จกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการแต่ละขั้นตอนทั้งในชั้นรับเรื่องร้องเรียนถึงการเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยและชั้นการทำสัญญาประนีประนอมไว้ให้ชัดเจนและไม่นานจนเกินไปโดยกรอบข้างต้นเป็นกรอบกว้างๆที่ผู้บริหารจะต้องช่วยกันนำไปย่อยเป็นเป้าหมายเล็กๆให้เป็นความสำเร็จเพื่อที่จะให้ปัญหาที่ระบบนั้นลดน้อยลงไปนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะได้เน้นย้ำว่าเข้าใจว่าพวกท่านนั้นมีงานในหลากหลายด้านหลากหลายมิติอยากให้รักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของตนด้วยการทำเพื่อประชาชนทำงานรองรับนายแต่พอควรและรับใช้ประชาชนให้มากขึ้นผมได้ตระหนักดีว่าภารกิจในครั้งนี้แม้จะเป็นเรื่องที่หนักและเหนื่อยในบางเหตุการณ์อาจจะต้องมีความเสี่ยงภัยเกิดเหตุอันตรายขึ้นได้กับทั้งผู้ปฏิบัติงานหรือว่าผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแต่หากทุกท่านเข้าช่วยเหลือประชาชนแม้เพียงคนคนเดียวให้เขาได้พ้นจากความทุกข์มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งญาติลูกหลานของเขาให้หลุดพ้นจากพันธนาการหนี้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ได้ท่านควรจะมีความสุขมากๆเป็น Change for Good สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มคืนอิสรภาพให้พี่น้องประชาชนนั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สมเกียรติและศักดิ์ศรีในฐานะข้าราชการบำบัดทุกข์บำรุงสุขและผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั่นเองค่ะค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังนะคะรับฟังได้ทาง Rtarf Podcast ดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย รับสมัครบุคคลพลเรือน เข้ารับราชการจำนวน 45 อัตรา ประเภทนายทหารสัญญาบัตร 10 อัตรา และนายทหารประทวน 35 อัตรา โดยนายทหารสัญญาบัตรจะต้องมีอายุไม่เกิน 35 ปี นายทหารประทวนจะต้องมีอายุไม่เกิน 30 ปี ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย และเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษา สาขาวิชา เพศ คุณลักษณะเฉพาะ และคุณสมบัติอื่นๆ ตามที่ทางราชการกำหนดไว้ เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2566 จนถึง 11 มกราคม 2567 สามารถติดตามรายละเอียดและสมัครสอบได้ทางเว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย หรือติดต่อสอบถามได้ที่กรมกำลังพลทหาร โทร 063 083 3267 และ 063 074 7237 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2566 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 11 ถึง 22 นาฬิกา ณ สวนลุมพินีประตู 3 จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญเสี่ยงโชค ด้วยการเล่นเกมสอยดาว โดยจำหน่ายบัตรในราคา 25 บาท เพื่อลุ้นรับรางวัลใหญ่ โดยรายได้ทั้งหมดจากการออกร้านจะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยต่อไป
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน